ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับงานกิจกรรมรายทางหรืองานรายทาง ที่เราเคยได้หยิบยกขึ้นมานำเสนอกันไปโดยลำดับหรือบ่อยครั้งแล้วนะครับ ในครั้งนี้เราก็สัญจรรอมแรมกันไปถึงจังหวัดชัยนาทนะครับ แล้ว งานรายทางที่เราไปเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นการประชุมสโมสรนะครับ หรือเป็นการร่วมรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน หลังจากที่เราได้ไปร่วมทำ กิจกรรมนะครับ กิจกรรมในการจัดสร้างวัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุให้แก่ พระเกจิ หรือในนามของพระเกจิคือหลวงปู่เปื้อง ปะสันโตนะครับ หรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครูประสิทธิ์ชัยการ อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์สายเมืองชัยนาทในเจเนอเรชันรุ่นที่สี่นะครับ ของวัดปักคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่เปืองประสันโตท่านก็สถิตอยู่ที่วัดกำแพง ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท ก็ถือว่าเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะตำบลแพรกศรีราชาก็จะมีเรื่องราวเก่าก่อนนะครับอ่ะโดยภาพรวมนะครับ โดยภาพรวม เราไปที่นะครับร้านไนท์นะครับ บ้านไนท์บ้านไนท์นะครับ ถือว่าเป็น คาเฟ่ก็ได้ นะครับ ถือเป็นห้องอาหารก็ได้ เพราะเขามีทั้ง คาเฟ่ and restaurant นะครับ ก็ถือว่ามีทั้งกาแฟ มีทั้งอาหารพื้นบ้านพื้นเมือง อาหารท้องถิ่นนะฮะ เมนูก็จะหลากหลายมากมาย นะครับ ก็สถานที่ โอ อาร์ สวยงามบรรยากาศเป็นกันเอง มวลหมู่สมาชิกนะครับ มวลหมู่สมาชิก นะครับ มวลหมู่สมาชิก ถือว่าในครั้งนี้นะฮะ เราไป ร่วมจัดสร้างมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคล นะครับ นกพญานกถึกทือ นะครับ พญานกถึกทือหรือนกถึกทือ นะครับ ในนามของหลวงปู่เปืองประสันโตหลัง ในขณะที่เราได้ไปจัดเตรียมงานนะฮะ เราก็ได้แวะ นะครับ แวะรับประทานอาหารร่วมกันไปคุยไปปรึกษาหารือนะครับ ในการที่เราได้ทานอาหารร่วมกันเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ เรื่องราวดีๆ ในการที่เราจะสัมมนา นะครับ ฉันทนาการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น แก้ไขปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้น หรืออะไรหลายๆอย่างนะครับ หน้าตาก็จะคุ้นเคยกันอยู่ของทีมงานเจริญพรนะครับ ทีมงานเจริญพร นะครับ ก็นำโดยคุณโก้ขุนแผนกับคุณน้องมัติกา คุณพ่อคุณโก้ขุนแผนก็คุณกมลหุ่นทองนะฮะ คุณน้องมัติกาก็มัติกาไผ่คำนาม เราก็ถือว่าในครั้งนั้นนะฮะ เราได้ไปร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในการจัดสร้างพญานกตกทือนะครับ เนื้อผงพระพุทธคุณรุ่นหนึ่งรุ่นแรกนะฮะ ในนามของหลวงปู่เปื่องประสันโต นะครับ ถือว่าเราได้สืบสร้าง ตำนานเก่าแก่นะครับ ในการพิชิตเจ้ามือนะครับ แล้วเราก็มาได้มาร่วม ประชุมสโมสรรับประทานอาหาร การที่ได้มีโอกาสรับประทานอาหารเนี่ย ก็เหมือนการได้ตีแผ่แบไตหรือเปิดเผยอุปนิสัย ใจคอนะครับ ดูความรักความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราก็มองเพ่งเล็งในอุปนิสัยในการรับประทานอาหารร่วมกันได้หลายๆอย่าง นะครับ ในครั้งนี้ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ สำหรับทีมงานนะครับ รวมถึง นะฮะ เราได้จัดทำรายการคุยกับมูไปด้วยในตัว นะครับ ในครั้งนี้ครั้งนั้นนะครับ ก็ถือว่าเนิ่นนานผ่านมาหลายเดือนแล้ว ผมเพิ่งจะได้หยิบยกขึ้นมานะฮะ ในการสัญจรไปนะครับ ถึงเมืองชัยนาทนะ ถึงเมืองชัยนาท ถือว่าเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่มายืนยาว และเป็นเมืองที่มีพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียง ต่อเนื่องเชื่อมโยงการเวลาการสมัยมานะครับ เรามีเกร็ดเรื่องนะครับ เรามีเกร็ดเรื่องนะครับ เกร็ดเรื่องของเราก็คือการที่เราได้เคยร่วมนะ ร่วมสังสรรค์ร่วมรับประทานอาหารกันเนี่ยนะ กับทีมงานนะครับ ในครั้งนี้นะฮะ เราไม่มีสอง ผัวเมีย สองผัวเมีย ทาสการพนัน บางคนก็เรียกว่า แกติด หวยลาวนะฮะ แกติดหวยลาว คนที่เล่นการพนันเนี่ย คุณอย่าไปเชื่อถือถ้อยคำนะฮะ อันนี้แนะนำกันไว้เลย คนที่ติดการพนันเป็นผีพนันเนี่ย คำพูดเนี่ยอย่าหาความจริงไม่ได้ อันนี้เราบอกกันตามหลักพระพุทธศาสนานะครับ เพราะคนที่บ้า บ้าการพนันจนผีพนันมันเข้าสิงเนี่ยนะฮะ พอดีเราไม่มีสองคนผัวเมียนี้ร่วมทีมนะครับ เพราะว่าผมสังเกตสังกาหลังจากที่เราทำงานด้วยกัน มารับประทานอาหารด้วยกัน นะครับ เราก็จะเห็นอุปนิสัยความเห็นแก่ตัวนะครับ อาหารดีๆนะฮะ เขาก็จะผลักไปไว้ต่อหน้าตัวเอง หน้าสามีตัวเอง นะครับ ก็กินเสร็จอะไรเสร็จ แล้วก็ค่อยดันออก แล้วก็เปลี่ยนอาหาร นะครับ อย่างอื่นไปลงนะครับ มันก็บ่งบอกอุปนิสัยความเห็นแก่ตัวบ่งบอกนิสัยอะไรได้หลายๆอย่าง นะครับ อันนี้ผมบอกเป็นกิจเรื่องให้ฟังนะครับ นะก็ถือว่าตอนนี้เราไม่มีแล้วนะฮะแล้วบางครั้งบางอย่างเนี่ยเราไว้ใจกันไม่ได้นะครับคนที่ติดการพนันเนี่ยเราไว้ใจกันไม่ได้หน้าดำคล้ำเครียดคอยแต่จะกดอ่าคอยแต่จะกดเลขกดหวยซื้อหวยซื้อแทงหวย เราวุ่นวายกันไปหมดขนาดเวลาเราทำงานอยู่ร่วมกันเนี่ยนะฮะงานเร่งๆงานด่วนๆเดี๋ยวก็แอบไปกดและแอบไปกดหยอดซื้อหวยและแอบไปกดสล็อตและอะไรและ นะฮะมันก็เป็นเรื่องอะไรที่เราไว้ใจกันไม่ได้เงินทองนะครับเงินทองอย่าให้เผยอย่าให้พากอย่าให้มองเอาไว้เดี๋ยวจะโดนล้วงโดนหยิบกันไป มันก็มีเรื่องมีอะไรให้ฟังนะครับอันนี้ผมให้เห็นดูอุปนิสัยคนนะอุปนิสัยคนเราดูได้จากการรับประทานอาหารนะครับ อ่าอันนี้มวลหมู่สมาชิกเนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันเนี่ยยืนเก๊กๆเนี่ยนะไม่ต้องไปสนใจมันอันนี้เฮียจิ้นนะ อ่าผมยังคิดถึงเฮียจิ้นเฮียอาซออยู่เลย ถามว่าทำไมผมเรานึกถึงเฮียจิ้นกับซอแกอยู่อรัญญประเทศนะครับตอนนี้อยู่ในเขตสงครามมาดีเลยสองรอบและรอบสองแล้วแต่รอบรอบสองนี่ บ้านแกติดกับปอยเปตเลย นะครับ ผมไม่รู้ว่าแกอพยพหรือยังนะเนี่ยไม่ได้โทรไปไถ่ไปถามข่าวเรื่องราวกันเลยแล้วก็ไม่เห็นหน้าเฟซแกด้วยช่วงนี้ นะครับ ก็ฝากความระลึกนึกถึงมวลหมู่สมาชิกนะฮะเพราะว่าเราช่วงนี้วงการพระเครื่องสายพระใหม่เนี่ยเงียบเหงา เงียบเหงาไปเยอะเลยนะครับพอเงียบเหงาเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้มารวมตัวทำงานร่วมกันมันก็ต้องมีเว้นวรรคเว้นว่ากันมามั่งนะครับ นะหลายคนหลายท่านนะครับก็ยังฝากความระลึกนึกถึงถึงกันอยู่นะครับหลายๆท่านเราก็ยังเป็นห่วงกันอยู่ว่าสถานการณ์มันจะเรียบร้อยเมื่อไหร่นะครับ นะฮะ ก็คงจะประมาณนี้นะครับคงจะประมาณนี้เป็นบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องราวไล่ทาง ที่เราสัญจรเดินทางกันไปมานะครับ ก็คงขออนุญาตนะฮะขออนุญาตตัดตอนทอนลงเดี๋ยวเพียงเท่านี้เราในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใดให้มาตีแผ่บาไตให้ได้มาทำศึกษาทำการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างกว้างขวาง อย่างมีลำดับอย่างมีชั้นเชิงอย่างแยบคายก็ขอให้ได้ติดตามกัน สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ